ก็ถ้าหากว่าเราจะกล่าวถึงกษัตริย์ ผู้ที่ทรงอยู่ในใจของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช หรือว่ารัชกาลที่ 9 คือราชาแห่งแผ่นดิน ที่ไม่ได้เพียงครองราชย์ด้วยสิทธิตามพระราชสันติวงศ์ แต่หากยังทรงได้รับความรัก และศรัทธาจากประชาชนด้วยพระราชจริยวัตรอันงดงาม พระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ และความเสียสละอันเปี่ยมล้น แต่สิ่งที่ผู้คนอาจไม่รู้ก็คือ กว่าที่พระองค์จะสามารถสถาปนา และเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ พระองค์ต้องมีวัยเยาว์ที่เปราะบาง เต็มไปด้วยความไม่มั่นคง การสูญเสีย และแรงกดดันจากการเมืองในยุคสมัยที่เปลี่ยนผ่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงประสูติในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 โรงพยาบาลเมาท์ออนเบิร์ก รัฐเมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะนั้น สมเด็จพระมหิตราธิเบศรผู้ที่เป็นพ่อกำลังศึกษาวิชาแพทย์ ณ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด การที่พระองค์ประสูติในต่างแดน สะท้อนถึงความไม่มั่นคงในสถานการณ์ของพระราชวงศ์ในยุคหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เพียงไม่กี่ปีต่อมา พระองค์ยังทรงพระเยาว์ก็ต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ เมื่อพระบิดาสิ้นพระชนม์ลงในปี 2472 พระองค์ในวัย2 ขวบ ต้องเติบโตขึ้นมาโดยมีสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี หรือว่าสมเด็จย่าเป็นเสาหลักของชีวิต สมเด็จย่าทรงเป็นสตรีที่เข้มแข็ง มีใจเด็ดเดี่ยว ทรงเลี้ยงดูพระราชโอรสทั้งสองด้วยความอดทนและเรียบง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจและการเมืองที่รุนแรงอย่างมากในยุคนั้น หลังจากเสด็จกลับจากสหรัฐอเมริกา ครอบครัวเล็กๆของพระองค์ก็ได้ย้ายไปพำนักอยู่ที่โลซาน สวิตเซอร์แลนด์ โดยอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ริมทะเลสาบเรอมัง ในช่วงเวลานี้เองที่พระองค์จะต้องใช้ชีวิตอย่างสามัญชน ปราศจากพระราชอำนาจ หรือสถานภาพชั้นสูง พระองค์และพระเชษฐาทรงเล่าเรียนอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลเช่นเดียวกันกับเด็กทั่วไปในโลซาน ในดินแดนที่ห่างไกลจากบ้านเกิด พระองค์จะต้องเผชิญกับความเหงา ความสับสน และแรงกดดันจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทย ที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกล แต่ก็ยังส่งผลถึงความมั่นคงของราชวงศ์จักรีอยู่ตลอดเวลา ทุกวันคือการต่อสู้กับความไม่แน่นอน และความพยายามที่จะรักษาอัตลักษณ์ของไทยเอาไว้ ท่ามกลางโลกตะวันตก หนึ่งในเหตุการณ์ที่สะเทือนใจและเปลี่ยนชีวิตของพระองค์ไปอย่างถาวร คือการสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน และเป็นปริศนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ณ พระที่นั่งบรมพิมาน พระบรมมหาราชวัง เหตุการณ์ครั้งนั้นไม่เพียงแต่สร้างความโศกเศร้าให้แก่คนไทยทั้งประเทศ แต่ยังเป็นรอยแผลที่กรีดลึก ในพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ในวัย 18 พรรษา จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการสูญเสียพระเชษฐา และยิ่งกว่านั้นคือแรงกดดันจากกระแสสังคม และข้อสงสัยทางการเมืองที่มีความพยายามจะโยงคดีของพระเชษฐาเข้ากับความขัดแย้งทางอำนาจ แม้ว่าภายหลังจะมีการพิพากษาและลงโทษผู้เกี่ยวข้อง แต่ความคลุมเครือของเหตุการณ์ก็ยังคงหลอกหลอนสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระอานันต์ผู้เป็นพี่ คณะรัฐมนตรีก็ได้ลงมติ เชิญให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลขึ้นครองราชย์ในปีเดียวกัน พระองค์เองทรงมีพระราชดำรัสในเวลาต่อมาว่า ทรงไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตนี้จะได้มาเป็นพระมหากษัตริย์ และเมื่อถึงคราวที่ต้องรับภาระ ก็เป็นการตัดสินใจยากลำบากครั้งหนึ่งในชีวิต ตลอดช่วงเวลาหลายปีแรกของพระองค์ในการเสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงต้องศึกษาอย่างหนัก เพื่อเตรียมพระองค์ให้พร้อมกับภารกิจอันใหญ่หลวง ต้องรับมือกับการเปลี่ยนผ่านของรัฐธรรมนูญ ความเปลี่ยนแปลงของคณะรัฐบาล และกระแสการเมือง
Years now. How do you believe that your brother died?
The investigation provided the fact that he died with a bullet wound in his forehead. And this thing is, it was proved that it was not an accident or not a suicide.
Hence, it can only lead to one thing: mutual benefit. I thank you for your kind indulgence.
บ่อยครั้งที่พระองค์นั้นตกเป็นเป้าหมายทางการเมืองโดยไม่สมัครใจ ทั้งจากฝ่ายที่นิยมเจ้า และฝ่ายที่ต่อต้านเจ้า พระองค์ทรงนิ่งเงียบ และวางพระองค์อย่างมีศิลปะ เพื่อรักษาสถาบันและชาติบ้านเมืองให้หลุดพ้นจากความรุนแรง พระองค์ทรงเสด็จนิวัตกลับประเทศไทยอย่างถาวร ในปีพุทธศักราช 2493 ในยุคที่จอมพลป.พิบูลสงคราม ยังครองอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรี พระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 5 พฤษภาคมของปีเดียวกัน นับจากวันนั้น พระองค์ก็ไม่ได้เป็นเพียงราชาในพระราชพิธีอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เริ่มแสดงบทบาท อย่างค่อยเป็นค่อยไป ในฐานะผู้นำที่แท้จริงของชาติ โดยเฉพาะ การทรงงานในชนบท และแนวคิด เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของแนวทางพระราชดำริ พระราชประวัติในวัยเยาว์ของรัชกาลที่ 9 ไม่ใช่เป็นเพียงนิทานแห่งความทรงจำ แต่หากจะเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ ความสูญเสีย และการฝ่าฟันเส้นทางอันเปลี่ยวเหงา สู่การเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย โดยวัยเพียงไม่กี่ปี พระองค์ต้องสูญเสียบิดา ต้องใช้ชีวิตอย่างสามัญชนในต่างแดน เผชิญกับวิกฤตทางจิตใจ เมื่อพระเชษฐาธิราชต้องสิ้นพระชนม์ลงอย่างลึกลับ ต้องรับพระราชบัลลังก์ในวัยเยาว์ และทรงถูกโยนเข้าเกมทางการเมืองอย่างโหดร้ายไปตลอดชีวิต แต่อย่างไรก็ดีทั้งหมดนี้นั้น กลับกลายเป็นรากฐานอันมั่นคง ที่หล่อหลอมให้พระองค์นั้น ทรงมีพระราชจริยวัตร ที่เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตา เข้าใจประชาชน และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อชาติและแผ่นดิน นั่นคือวัยเยาว์ที่ไม่อาจจะราบรื่น แต่คือบทพิสูจน์แห่งจิตใจอันยิ่งใหญ่ ของพระราชา ผู้ที่เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตลอดกาล
ตามที่ดูใน รายการเรื่องรายงาน ว่ามีตั้งหลายคณะ แล้วคณะต่างๆก็ ไปอยู่กระจัดกระจาย หลายแห่ง มีอยู่ทางฝั่งธนแล้วมีอยู่ทางฝั่งนี้ แต่ว่าก็เป็น คณะต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกันมีพ่อเดียวกัน แม้จะ ในวันนี้มาพบกัน ก็ เป็นการมาพบกันใน แดน ที่เป็นกลาง การที่มาพบกัน เจรจากัน ในแดนที่เป็นกลางก็มีประโยชน์เหมือนกัน ทำให้ทุกคน รู้สึกว่า ไม่ได้เสียเปรียบไม่ได้เปรียบ แต่ว่าข้อนี้เองก็ไม่อยากที่จะพูดมาก เดี๋ยว จะเป็นการ หาว่า หาเรื่อง เมื่อตะกี้ที่เห็น เดินเข้ามาเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ชักหนักใจ หนักใจอย่างหนึ่งแล้วก็พอใจอย่างพอใจเล็กน้อย ว่ามีระเบียบมาก แต่หนักใจ ก็มากเหมือนกัน กลัวว่าวันนี้จะไม่ได้เล่นดนตรี